นี่เป็นผลงานของน้องปอค่ะ เป็นคำศัพท์ mapping ชุดที่เกี่ยวกับอาชีพต่างๆค่ะ คำว่าอาชีพ ภาษาจีนใช้คำว่า 职业 职业 นะคะ แล้วก็มาดูอาชีพค่ะ อาชีพที่น้องรวบรวมไว้มีคุณหมอนะคะ 医生 医生 护士 护士 พยาบาลค่ะ 邮差 邮差 บุรุษไปรษณีย์ค่ะ แล้วล่างลงมาค่ะ ล่างลงมามีคำว่า 科学家 科学家 นักวิทยาศาสตร์ 农夫 农夫 เกษตรกรชาวนา 厨师 厨师 เชฟ คนทำอาหารค่ะ ตามด้วย 会计师 会计师 นักการบัญชี 商人 商人 นักธุรกิจค่ะ แล้วก็มีกรรไกรนี่ก็คือ 美发师 美发师 ช่างแต่งผมค่ะ 兽医 兽医 สัตวแพทย์ค่ะ มีหมาน่ารักด้วยค่ะ แล้วตามด้วยคำนี้นะคะ 工程师 工程师 วิศวกรค่ะ 警察 警察 ตำรวจค่ะ แล้วก็ตามด้วยสุดท้ายคือ 老师 老师 学生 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 ก็คือนักเรียนนะคะ นี่ค่ะ ผลงานของน้องปอศัพท์เกี่ยวกับอาชีพการงานที่เราใช้บ่อยในชีวิตประจำวันค่ะ